จะเริ่มจากตรงไหนดี เริ่มที่เอาวันนี้คือ line up มา วันนี้เชลซีจัดชุดใหญ่ แบบชุดใหญ่เลย แต่คือ ก็คือ5นาทีแรก แค่5นาทีแรกซานเชสโดนใบแดง แต่ลูกนี้จะโทษซานเชสคนเดียวก็ไม่ได้ต้องโทษกองหลัง ก็คือคนที่โหม่งพลาดก็คือเทเวอร์ชาลูบา ก็ทำให้ลูกนี้ซานเชสต้องออกมาตัดบอลแล้วก็เป็นกองหลังตัวสุดท้ายทำให้โดนใบแดงไปเป็น professional foul ก็โดนใบแดงพอเข้าใจได้นะ แต่ว่าคือการแก้เกมของมาเรก้าวันนี้คือแบบสอบตกอย่างแรง คือแบบถ้าเกิดสรรหาคำมาด่าได้นี่คือแบบจะด่าละคือแบบขอ safe หน่อยแล้วกันนะ ก็ถ้าเอาแบบ เอาจริงๆเลยคือแบบวันนี้คือมันแทบจะจบตั้งแต่ 5 นาทีแรก คือใบแดงคือเป็นการเปลี่ยนเกมใบแดงคือเปลี่ยนเกมเลย ก็คือแบบคือแทบจะยอมรับสภาพ ก็คือ เปลี่ยนเอสเตวาลออกเอาโยเกนเซ่นเข้ามา อันนี้เข้าใจได้ แต่ว่าเปลี่ยนเนโต้ออกทำไม เปลี่ยนเนโต้ออกทำไม เปลี่ยนพาเมอร์ออกทำไม อันนี้คือมาริก้าให้เหตุผลว่าอยากเพิ่มกองหลังเข้ามาเพื่อให้แบบว่า เพื่อให้มันสมดุลกับตัวรุกของฝั่งแมนยูที่บุก5คน แล้วก็พอเราแบบว่าพอคาเซเมโร่โดนใบแดง อันนี้โมเมนตัมเริ่มเบี่ยงมาทางเชลซีแล้ว แต่ว่าเชลซีคือทำอะไร คือเราได้โมเมนตัมมาแล้ว แต่ว่าเราไม่พยายามจะสร้างโอกาส ครึ่งหลังมา ส่งไทริกจอร์จลงมา ส่งมาโลกุโต้ลงมา คือทำไมไทริกจอร์จส่งลงมาทำไม คือวันนี้ถ้าเกิดนั่งบ่นได้นั่งด่าได้คือนั่งด่าเป็นชั่วโมงอะวันเนี้ยก็ได้ลูกได้ตีมาหนึ่งลูกจากเทเวอร์ชาลูบาก็เป็นการแก้ตัวได้นะ แล้วก็บุกแล้วบุกอีกบุกเท่าไหร่ก็บุกไม่ได้เกือบโดนด้วย ก็จบไป2-1วันนี้มาเลกาสอบตกให้0คะแนนแบบ0ติดลบเลยวันนี้โอ้วันนี้คือแบบสงสารเจ้าไปโดมากๆ โดดเดี่ยวอ่ะ โอ้ทำอะไรก็ไม่รู้มาเลกาวันนี้